ขอนอบน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานกรรมใดๆก็ตามที่หมู่เหล่าจิตญาณทั้งหลายได้เคยสัมผัสสัมพันธ์กับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเหล่าทหารเอกทั้งหลายเหล่าแม่ทัพนายกองทหารหารไพร่พลทั้งหลาย ข้าราชบริพารราชวงศ์ก็ตามราชสกุลก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นที่พ่วงพันกันมาในการร่วมสู้ศึกสงคราม การเข้าตีเมืองจันทร์ก็ตามการรบพุ่งกับพม่าก็ตาม ในการเข่นฆ่าประหัตประหารห้ำหั่นทำลายกันทั้งหมดทั้งสิ้น จนกลายเป็นความพยาบาทอาฆาตแค้น ผูกใจเจ็บจองเวรจองกรรมทั้งหลายคำสาปแช่ง ที่เคยให้ไว้ต่อกันและกันนะทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วก็ สิ่งต่างๆทั้งหลายที่ได้เคยใช้คุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลาย ในการศึกสงครามในการป้องกันตัวเองก็ตามใช้กับศาสตราวุธก็ตามใช้ในยาในอาหารก็ตาม นะใช้ใน การสะกดการครอบงำหมู่เหล่าจิตญาณของเหล่าศัตรูคู่อาฆาตก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น และสิ่งที่เคยให้ไว้ต่อบุรพกษัตริย์ทั้งหลาย ในการ ทำหน้าที่นะการหลงจริงจังในหน้าที่ทั้งหลายในคำสัตย์ปฏิญาณคำสัตย์สาบาน การดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยาทั้งหมดทั้งสิ้นจนกลายเป็นการผูกมัดผูกพันให้ต้องอยู่กับหน้าที่ให้ต้องอยู่ความจริงจังทั้งเหล่านี้ทั้งหลาย นะกรรมที่เคยหลงจริงจังนะการสู้รบความฮึกเหิมลำพองนะความ มีความรู้สึกร่วมทั้งหลายนะไปกับการกู้ชาติทั้งหมดทั้งสิ้น น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ที่สัมผัสสัมพันธ์กันมากับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ
โหสี
อโหสิ
อโหสี
อโหสิ
อโหสี
โส โสโส ให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วน ในการถวายมหาสังฆทานพระไตรจีวรพระพุทธรูปภัตตาหารข้าวสารอาหารแห้งคีลานเภสัชยูกยาทั้งหลาย ปัจจัยต่างๆที่ใช้ในการโปรดสรรพสัตว์ตามองค์มหาบารมี ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายที่ได้เคยกระทำไว้ดีแล้วตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และที่จะมีต่อไปในอนาคตก็ตามขอให้มีส่วนในความคลี่คลายสว่างไสวและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีแห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายโดยทั่วกันไปตลอดกาลนานเทอญ โส โสโสโส